เดี๋ยวผมมีแบบให้เบิ่งบ่วะ
มีจักสีครับ
สีดำสีม่วงสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินครับ
เอาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินหน่อยเนาะโอเคครับแต่ลักษณะก็จะเป็นจังสีแหละครับ
ครับครับ
แล้วก็วัดบูธได้ไอ้มาเลี้ยงวัดบูธเลย นี่ครับหน้าดำเข้มทองกับหน้าขาวเข้มดำ มีขาเทียมคือสองอันนะครับ
สองอันนี่บ่
ออโตมิเตอร์กับตัวสีสองอันครับข้างกัน เป็นตัว MS นะครับ MS นั่นตัวมันเป็นตัวแพง เหมือนกับขาสีดำๆนี่สิ นะครับออโตมิเตอร์
เอาเศษนี่เลย
นี่นะครับเนาะครับผมโอเคครับ อันใดเบอร์โทรมันละตัวเบอร์โทรครับอันนี้นะพี่โอเคครับผม
รถมันได้เห็นบ่
ครับผมเดี๋ยวให้สร้างเอาคืนกันเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมมีเช่นเคยนะผมช่างโป้งร้านนัดไอซิ่งนะผมวันนี้ลูกค้านะผม BT 50นะผมมา ล้างไอดีอุดยานะครับผมแล้วก็จัดเป็นชุดโปร 6690นะครับผมชุดโปร 690 ก็จะมีเห็นไหมครับผมกออากาศไปกออากาศแทนที่เดิมนะครับผมนี่กออากาศแทนที่เดิมตรงรุ่นนะครับผม สำหรับคันนี้ BT 50เป็นเครื่อง 1.9 นะครับผม แล้ว ก็จะมีแปลงกระป๋องด้วยครับเป็นแปลงกระป๋องเวทเกตนะครับผมตรงรุ่น 1.9 ของเฟกนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นชุดวัดบูทพร้อมขานะครับผมนี่ วัดบูทพร้อมขาเป็นหน้าดำเข็มทองนะครับผมหน้า35พร้อมขาวัดบูทนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นอีกเป็นชุดอุดยาพร้อมท่อน้ำวนมิเนียมนะครับผม เป็นชุดของ 1.9 นะครับผมแล้วก็มี น็อตอุดน็อตไทรางด้วยครับผมนี่น็อตไทรางของ JP นะครับผมแล้วก็ มีอะแดปเตอร์ลมด้วยนะครับผมเป็นชุดของวัดบูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างไอดีแล้วก็ติดตั้งชุดโปรกันเลยนะครับผม ท่อไอดีก็ได้ทำการออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่สำหรับคันนี้103,000โลนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับผม นี่ครับผม ตันเลยนะครับผมตันทางเดินอากาศเลยนะครับผมเขม่าตันตามทางเดินอากาศทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมทั้งตัว สำหรับ1.9 ไอดีมันเป็น2ท่อนนะครับผมนี่ ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เลยครับผมนี่ตันทางเดินอากาศเลยนะครับผม เดี๋ยวจะขูดเขม่าให้ดูนะครับผมว่า จะขนาดไหนครับผม
เดี๋ยว
นี่นะครับ เขม่าเต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวขูดตัวนี้ให้ดูเลยนะครับผม นี่
เหนียวแข็ง
เหนียวแข็งเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็ เอาไปยิงทรายกันเลยนะครับผม
นะตอนนี้ช่างโป้งกำลังทำการยิงทรายให้นะครับ ก็อย่าเป็นงานเนียบๆจากช่างโป้งนะครับฝีมือช่างโป้งไม่เป็นสองรองใครนะครับในร้านนัดอะไหล่ซิ่ง เดี๋ยวเราชมครับผม
ในส่วนของท่อร่วมไอดีเราก็ได้ทำการล้างแล้วก็ยิงทรายเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ ล้างทำความสะอาดให้เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับท่อร่มไอดีทั้ง2ชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ล้างพวกปีผีเสื้อ มอเตอร์อียาให้ด้วยนะครับผมนี่ ปีผีเสื้อมอเตอร์อียานะครับผม แล้วก็ในส่วนของช่อง port นะครับผมเราก็ได้ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับผมนี่ ช่อง port อยู่ในเสื้อสูบนะครับผม โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทำการประกอบให้ลูกค้ากันเลยนะครับผม ในส่วนของอียาเราก็กำลังจะทำการอุดอียาให้นะครับผมนี่ จะเป็นการอุดแผ่นหนานะครับผมถอด cooler ออกนะครับผมนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับ
ทำการเปลี่ยนกระป๋องนะครับ ทำการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกระป๋องฟิกนะครับ จะทำให้คุมบูทดีขึ้นนะครับ และ อันนี้ในชุดโปรคือกันครับเป็นกรองอากาศครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ของลูกค้าก็ยังใหม่อยู่นะครับยังขาวสะอาดอยู่ครับ แต่ว่าเพื่อ เป็น อากาศที่โฟดดีขึ้นนะครับ เลยเป็นต้องใส่เป็นของแต่งนะครับ ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ
อ่ะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในการอัดไฟล์นะครับ ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมในขั้นตอนต่อไปครับ
นะครับ นี่นะครับบูทเดี๋ยวจะตั้งไว้นะครับบ่เกินอยู่ประมาณ30นะครับ สิอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้อยู่29นะครับบ่ถึง30นะครับสิประมาณนี้นะครับพอดีพอดีนะครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆนะครับผม โอเคครับผม
ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ มาสด้านะครับผมล้างท่อร่มไอดีนะครับผมแล้วก็จัดชุดโปรนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมล้างท่อร่มไอดีนะครับผมทางร้านก็มีบริการรับ ล้างท่อร่มไอดีอุติยานะครับผมแล้วก็ มีชุดโปร119ก็ยังมีอยู่นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับผมนัดอะไหล่ซิ่งหรือเบอร์โทรนะครับผม 0952322265 นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ